สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องมะเดี่ยวมะใจ ชาแนล นะครับ อาจจะมุมแปลกๆนะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวไม่มีที่วางนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาปั่นนมหมีกันนะครับ ลองไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก เราก็ต้องหาที่ ตวงน้ำร้อน ตึ๊บๆนมหมีปั่นนะครับ เราใช้น้ำร้อนที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู ไอ้บ้า นมหมีปั่นอะไรใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พูดผิด <laughs> ทุกคน เราใช้นมหมีปั่นแบบนี้นะครับ ดูดิ เป็นนมหมีแบบกล่องนะครับ เรามาปั่นกัน กล่องละสิบบาทนะครับ แม่อยากพูด แม่แป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งคุยได้ไหม เดี๋ยวอัดคลิปก่อน แม่เดี๋ยวอัดคลิปก่อน เดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปก่อน เราใช้นมหมีปั่นตอนนี้นะครับ เราก็จะใส่นมหมีไปเลย หนึ่งกล่อง นะครับ ขอปาด ใส่นมหมีไปเลยหนึ่งกล่องนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็จะใช้ แก้วตวงนะครับ ใช้นมข้นหวาน สองจุดห้า มิลลิลิตร นะครับ นี่ นมข้นหวาน สองจุดห้า มิลลิลิตร อุ้มอุ้มว่ะ สองจุดห้า มิลลิลิตร นะครับ นมข้นหวาน แล้วก็ใส่ลงไป เออเออเออ ต่อไป นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ สอง ออนนะครับ นี่ สองออน อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันจางเดียว สองออน แค่นี้ ส่วนผสมของเราแค่นี้นะครับ เราก็จะตักน้ำแข็งกัน น้ำแข็งเราก็จะใส่ เลยนมนิดนึงเห็นไหมเนี่ย เออ ประมาณเนี้ย เออ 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 ถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะแค้นนะฮะ แต่ว่าถ้าใส่น้อยกว่านี้มันก็จะเหลวนะครับ ปั่น มาเอาของแน่ ลูกค้ามาแป๊บนึงครับทุกคน ลาเต้ยี่สิบห้าบาทครับ อันนี้นี่ ขอบคุณค่ะโอ้ยตังทอนบอก เดี๋ยวหาตังทอนกันแป๊บหนึ่ง โอ้ยมีตังทอนแม่คุณยายมีตังทอนห้าบาทไหมมีห้าบาทไหม แป๊บหนึ่งแก โอเคนี่ตังทอนห้าบาทขอบคุณจ้าโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาต่อกันแค่นี้เองครับสูตรนมหมีปั่นอร่อยอร่อย เขาก็จะตวงใส่แก้ว ตวงใส่แก้ววะซ่าน เราก็เอาใส่แก้วไม่ได้ตวง นี่เนี่ยครับ แล้วเราก็ จะใส่ โอวัลตินนะครับ ใส่โอวัลติน ใส่โอวัลตินให้มันดูแบบว่าเป็นแบบ นมหมีภูเขาไฟโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ย ของเขา นี่ได้แล้ว นมหมีปั่น โอวัลตินนั่นเองนะครับดูดิ อันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ตกแต่งสวยนะครับแต่ว่าอยากบอกสูตรว่าแบบนี้สูตรนี้อร่อยนะครับจะเอาไปให้ยายกินนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนฝากด้วยนะครับนมหมีปั่น โอ้